ปรงธรรมสังเวชต่อผู้วายชนขอกราบอาราธนาทุกรูปด้วยความนอบน้อมครับ ครับหลังจากคณะสงฆ์หมดแล้วขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับท่านผู้มีเกียรติเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับ ครับหลังจากกราบอาราธนาพระภิกษุสงฆ์ทุกรูปวางช่อไม้จันทร์ปรงธรรมสังเวชต่อผู้วายชนแล้ว ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่อยู่ในศาลาบำเพ็ญกุศลศพศาลาโรงเลี้ยง ในเต็นท์นะครับอยู่สถานที่ต่างๆนะครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพครับ ครับในนามคณะเจ้าภาพประกอบด้วย ร้อยตำรวจโทสุจินต์นิลละออนะครับซึ่งเป็นบิดาผู้วายชน ในนามของนางประกายมาศนิลละออหรือพี่เจี๊ยบ อดีตข้าราชการคลังจังหวัดสตูล ในนามของน้องเชมพี่ชายน้องโชนพี่สาว ตลอดถึง ป้านานาอาอาทุกคนนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านไม่สามารถ บอกกล่าวได้นะครับนี่พี่แดงกลางจังหวัด หลายท่านนะครับหลายท่านจากกลางจังหวัดกลางกลางจังหวัดสตูลนะครับหลายท่านก็นี่ท่านปลัดมานิตต้าจีนนะครับ ท่านปลัดอาวุโส อำเภอนาโยงไหมครับไม่ทราบผมไหม ครับสวัสดีครับ ครับเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญ ดอกไม้จันทร์ช่อไม้จันทร์ยังมีเพียงพอ นะครับ ผมกะด้วยสายตานะครับวันนี้ก็ประมาณ ห้าหกร้อยคนนะครับตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับช่วงเช้าก็เยอะนะครับวันนี้ช่วงบ่าย ครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญด้วยท่าน ท่าน รับของชำร่วยนะครับธรรมชาติเป็นฤดูนะครับก็คือเดี๋ยวฤดูฝนบ้างฤดูร้อนบ้าง ของชำร่วยก็เป็นยาพาราเซตามอล นะครับชนิดอย่างดีเลยนะครับ พาราเซตามอลลดไข้ลดปวดนะครับขอขอบคุณลูกพี่ลูกน้องหลานๆนะครับที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ
ไปเลยลูกจุนไปไปไป
ครับเรียนเชิญนะครับยังมี ท่านผู้มีเกียรติซึ่งเป็น ที่นับหน้าถือตาท่านผู้มีเกียรติที่มี วัยวุฒิท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักของคณะเจ้าภาพนะครับ ท่านผู้มีเกียรติที่มีตำแหน่งหน้าที่ราชการ ในทางราชการส่วนกลางส่วนภูมิภาค ในตำแหน่งหน้าที่ของ ดำรงรับราชการอยู่จากท่านผู้มีเกียรติหมดแล้วขอให้คุณลุง คุณอา คุณป้าญาติพี่น้องนะครับรวมทั้งเพื่อนเพื่อน ของของ น้องเจมส์น้องจูนเพื่อนเพื่อนของน้องกันเองนะครับรวมป้าป้านานาลูกพี่ลูกน้องรวมท่านผู้มีเกียรติที่มาในคราวหลังนะครับขอเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพครับถ้าหลังจากนี้เราจะได้เคลื่อนหีบศพไปสู่ฌาปนสถานวัดพระพุทธสิหิงส์หรือว่าวัดอึ่งนะครับวันนี้ขั้นตอนพิธีการผิดพลาดประการใดผมขออนุญาตรับไว้ไว้เพียงคนเดียวนะครับเพียงคนเดียวเพราะว่าขาดการประสานเล็กน้อยนะครับ ครับเรียนเชิญครับ ผมขออนุญาตใช้เป็นภาษาใต้ภาษาถิ่นนะครับ ครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญน้อง ครับเรียนเชิญโลกพีโลกนองนะครับปีปีปาปานาอา อาลั่นล้านนะครับ วันนี้นะครับปีเรื่องวิทย์ต้องขอขอบคุณคณะลูกพีลูกน้อง นะครับหรือลั่นลั่นของคณะเจ้าภาพนะครับ การน้องอายซุนสัจจตนาลักษ์หรือน้องต๊อกนะครับ ปีเอ้ยขอบคุณนางเศร้าโซรยาคงน้อย ผู้ทำหน้าที่ตื้อพันต้องเชิญพาขอบคุณผู้ทำหน้าที่ยกทรงพาให้ท่านผู้มีเกียรตินางปิยพรชัยสั้นนะครับขอบคุณน้องที่ทำหน้าที่ตื้อพันต้องเชิญชอไม้จันโจใหญ่ให้ท่านประธาน น้องปฏิพลจุมสุข ขอบคุณผู้ทำหน้าที่แจกหมอกล้องจำรวยนะครับน้องนางเศร้าพรสุการดำคงนะครับน้องอีกคนหนึ่งนะครับเป็น นะครับขอบคุณอย่างสูงนะครับหน้าเรื่องวินไม่ได้ซักซ้อมแต่ว่าน้องก็ปฏิบัติหน้าที่ได้ดีมากนะครับเรียนเชิญเรียนเชิญนะครับท่านใดประสงค์จะวางดอกไม้จันทร์นะครับเรียนเชิญนะครับ อืมผมถามนะหมดแล้ว อืมเอามา มายุมาลูก เออยุเออจะได้ อยู่ดอกไม้จันทร์ให้พ่อนี่เอาเอาแม่กับพ่อมา เอาน้องยุไปวางลูกไป เอาจูนถือ วางตรงนี้ก็ได้ลูกอ่ะ จูนวางแล้วยังนะลูก ไม่ลงตนตั้งตนตรงนี้เลยลูกไปรับน้องหนาวเลย เอาหนังตรงนี้ก่อนไปเจ็บไหม หนัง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 ดู เดี๋ยวใหญ่โตต้องตัวนี้ออกดูต้องตัวนี้ออก
เอาไป เดินเลยลูกเก็บเลยเก็บคนละกล่องเออเขาถือไปแล้วก็ให้ ทำบุญให้หมดเลย ทำบุญ กับปีเออน้องระวิดกับแกท่านไม่ตั้นนะปีนะก็เดี๋ยวก็ นี่เอายาไปตักร่องรองหญิง ได้มาจ้างที่ด้านในกับน้อง ได้ เอาแต่ลูกเตรียมแต่กันนั้นเดี๋ยวเป็นหน้าที่เรา
กลับไว้นะครับไว้ตามลังไปนะครับเดี๋ยวปีเราบินไปตามลังไปกัน
ตั้งท่าให้ตรง
ร้อนร้อนเทศใหม่ดูภาษา เสื้อผ้าที่เตรียมมาเอาใช้ต้องลงมาคนนั้นอยู่ในเลย
ทุ่งเรื่องไหนล่ะ
เสื้อผ้าจะเตรียมจะได้ตู้อยู่ในเลย
ตรงสีเหลืองอะค่ะ
แต่แต่เอามาใช้ให้
เนี่ยดาราย้อนน้ำตา
หยอดเลยถูกต้องบอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอเสื้อผ้าก่อน
น้องบัวน้องบัวส่ง น้ำพอไปเอาอยู่ลุงที่ไปเอาอยู่
ได้ไปไหนเลยเอาไปเอาไปเปลี่ยนเอาเสื้อผ้า เนี่ยจะไปให้ค่อยเดี๋ยวนะเดี๋ยวป้าได้
ไม่ไม่ดูค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเห็นข้างหลัง Thank you นะบัว
ดอกไม้จันทร์อยู่ข้างหลัง
ดีนะไม่ล่ม
ดอกไม้จันทร์ดอกไม้จันทร์
ยายน้ำตาล้น
เดี๋ยวลงได้นะ ค่อยๆแล้วปลาลงมาปลากินอย่างนั้นเลยเนี่ยมาดูมัน ว่าจะไปใกล้อะไรเลย ได้แต่ไหม ได้แต่ไหมยกยก ได้แต่ไหมยกเลย ยกเลยยกตามนี้เลย ยกเลยยกเลย ยกเลย ยกเลย
เอายกยกยก
ยกยก ยกตามนี้เลย
ดูเศร้าโน่บ่
ยกเลยยกเลย ยกเลยลงมา
เอาเอาลงมา
เอา
นั่นยกเลยนะเอาเลยเลยครับเอาเอามา จับน้อง จับน้องยุกัน
เดี๋ยวเราได้ไว้จุดไว้ก่อนจุดไว้ก่อนเดี๋ยวลงไป
อ่า
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้กันบ้าปิดเอาหน้าเดี๋ยวตุ้มต่อลงไม่ว่าไว้แต่ว่าลงได้เลย
พาเข้ามาเตรียมไว้ปิด
เดี๋ยวป้าก็มาพื้น
เตรียมพาเข้ามาปิด
เออมึงซื้อเองอะไรอะไร ไอ้บางพูดก็ได้ไม่เห็นหรือ
เอาเอาใส่ชื่อให้เหรอ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนกุ้มเดี๋ยวแหล่แหล่ล็อก
ปิด ให้จุดไฟก่อนจ้ะ
เอาที่กันข้าวป้างเสร็จนะโอเคโอเคเดี๋ยวเพื่อน
เออ เดี๋ยวถ้าบ่อนี่ก่อนจุดไฟกันลงเลยอ่ะ ไม่รับบานก็ไว้ในรถกันไม่ก็ได้ ได้เลยล่วงหมดจุดใจเลยอ่ะ ล่วงแล้วพอจุดไฟกันลูกตาเลยเลยอ่ะ ทำเทคนิคอันนี้ยืนตอนนั้นเลยอ่ะ เออละ ยืนตรงนี้กันละ จุดไฟก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
จุดไฟก่อน จุดไฟก่อนเลยอ่ะ
ไป
นี่แหล่ล่วงนะ ไปไกลวะ มึงเอาไปจุดลูกตาก้นซะ จุดลูกตาก้นไหมนะ
เอาไปจุดนี้นะ
ไปไปมึงเองมึงบอกไว้วะเอาเอามาลงได้เลย จุดแล้ว ว่าเลย ว่าเลยว่าเลยว่าเลย
เดี๋ยวเดียว
ว่าอะไรเลย
ลงดังนี่ลงดังนี่ ลงแต่คนกระดาษตั้งใจ ถ้าก้องห้องคนอยู่มันอยู่ประมาณไล่วัน อ่อนเปรี้ยวอะไรอย่างนี้ แต่ก้องที่ยุบไปอ้าอ้ามาหนังมันหลุด
อ๋อก็คือคนหลังตัว
อืมไม่เดี๋ยวอันนี้อยากเขาไปว่าเราว่าจะเขาไปป่าละมา ป่ามันนี่มัน คนถึงแค่มันก็มันเรียกว่าเขาเตรียมดินใต้ควรอย่างยุ่ง คอยตัดหญ้าให้เด็กโลยเลือกฟัง ตัดหญ้าให้สะอาด เอาไม่ค่อยเอาไม่ค่อยเก็บกำปลีตัวนู้นไปนะ เออ เออเราตื้อบ้านอยู่จอยอย่างนี้ เราตื้อบ้านอยู่จอยอย่างน้องเมาดูอย่างนี้
เล่นปลองไฟไหม เล่นปลองไฟใน ในเงาไหม
ปุ้มบ้านก็ได้
เห็นเลย เงาเพื่อนนะ ไปดีกันเนอะ
ก็อย่าเงินต้อง
ทับลายอยู่ตรงนั้นพี่